สวัสดีครับสมพร Channel ครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้แอดมีข้อมูลเกี่ยวกับพระอาจารย์ชัยชนะนะครับ ปริศนาธรรมมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคย ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับรบกวนเมตตากดติดตามนะครับคำว่าติดตามนะครับอยู่มุมด้านขวานะครับ อยู่มุมด้านขวา สีแดงๆนะครับใช้นิ้วจิ้มลงไปเลยนะครับ ให้หายเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับตรง ที่มีนิ้วชูขึ้นนะครับ แล้วก็แชร์นะครับแชร์ลงไปกลุ่มต่างๆเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ กดรูปกระดิ่งนะครับจะมีกระดิ่ง3ตัวเราเลื่อนไปตรงมีกระดิ่งอันบนสุดครับบอกว่ารับชมคลิปทั้งหมดนะครับท่านจะไม่พลาด คลิปใหม่ๆจากแอดนำมาฝากด้วยความ จริงใจนะครับให้ด้วยใจกันไปเลยนะครับ สำหรับปริศนาธรรมพระอาจารย์ชัยชนะนั้นนะครับ ปริศนาธรรมของพระอาจารย์ชัยชนะบอกว่าขอเชิญนะครับร่วมทอดผ้าป่าสมทบ โครงการอาหารกลางวันนะครับในวันที่ 15 นะครับ เมษายน 2564 นะครับ ขอเชิญนะครับร่วมทอดผ้าป่านะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูจากกองผ้าป่ากันก่อนนะครับกองผ้าป่าก็นะครับ ทั้งหมด564 บาทนะครับกองผ้าป่าก็เป็น ตัวเลขที่สนใจนะครับ แล้วก็สวยทีเดียวนะครับ เคยไปตรงกับตัวเลขของอาจารย์เดือนชัยนะครับ แล้วนะครับเป็นวันที่15นะครับ นี่นะครับ15นะครับก็น่ารุ้นนะครับเพราะว่า19ออกไปแล้วนะครับ19นะครับออกแล้ว ครับไม่แน่นะครับตัวเลข ท้ายลอตเตอรี่อาจจะถอยหลังลงมานะครับ อาจจะถอยหลังนะครับ ก็เป็นตัวเลขที่ ค่อนข้างที่ก็น่าลุ้นนะครับ15สถิติก็มีให้เห็นนะครับ ตัวนี้นะครับก็แตกออกมานะครับจะแตกออกมานะครับ ออกมานะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นนะครับ นี่นะครับเป็น465นะครับ หรือจะเป็นนะครับ นี่นะครับ หรือจะเป็นนะครับ ครับ65ก็ได้นะครับ แล้วก็เป็น46นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นตัวเลขที่น่าสนใจนะครับก็สวยอยู่นะครับ ที่แอดวงกลมให้นะครับก็เป็นตัวเลขที่สวยนะครับนี่ น่าลุ้นเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็นะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับสำหรับนะครับ เป็นเลขที่บัญชีนะครับของ เลขที่บัญชีของนะครับที่ของ ที่ท่านจะร่วมทำบุญนะครับก็จะมีนะครับ อันนี้แอดขอ อ่านเป็น3ตัวหน้าแล้วก็ตัวท้ายก็แล้วกันนะครับนี่นะครับ เป็นนะครับเป็น นะครับ ที่บัญชีก็จะมีนะครับ นี่นะครับ โอ้โหก็เป็นตัวเลขที่สวยนะครับแอดว่าแล้วก็มีตัวเลข เบิ้ลด้วยนะครับนี่ นะครับเบิ้ลด้วย เดี๋ยวแอดจะแตกแขนงให้นะครับเป็น เลขที่บัญชีนะครับแต่ว่าแอดจับนะครับ3ตัวหน้า3ตัวท้ายมาเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะแตกไปนะครับ เปลี่ยนนะครับ824นะครับ หรือจะเป็นนะครับมา42ก็ได้นะครับ42แล้วก็จะเป็น28นะครับ แตกมาข้างล่างก็จะเป็นนะครับ82นะครับ แล้วก็24นะครับ นะครับเดี๋ยวเรามาดู นะครับ แถวด้านข้างล่างกันนะครับ ด้านข้างล่างก็จะมีเบิ้ลให้เห็นนะครับเบิ้ลก็คือ77นะครับ ช่วงนี้เลขเบิ้ลค่อนข้างที่จะมาบ่อยนะครับสำหรับรถนะครับ ตัวนี้ก็จะแตกให้เลยนะครับก็จะเป็นนะครับมา877นะครับ แล้วก็มี77นะครับ แล้วก็มี นะครับ78นะครับ เอาละครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับ สุดท้ายนี้แอดก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ10 นิ้วนะครับยื่นมือพนมกราบคำว่าขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ